น้ำมันเครื่องไม่ต้องเปลี่ยนได้ไหมในเมื่อรถไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วแล้วจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปทำไม อี พี นี้รู้เรื่องสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการช่างสงสัยพบกับผมช่างมรุตครั้งนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อที่หลายคนสงสัยว่าน้ำมันเครื่องไม่ต้องเปลี่ยนได้ไหมถ้าไม่ค่อยได้ใช้รถไปดูคลิปกันก่อนนะครับ
May, June, July.
เอารถไปขายดีกว่าไหมไม่ได้ใช้นานขนาดนี้อุ้ยมีแจ้งเตือนเช็คระยะเข้ามานี่ยัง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 ไม่เอารถเข้าไปเช็คระยะที่ศูนย์บริการอีกหลายๆคนมีคำถามที่ว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งานหรือไม่ได้ติดเครื่องเลยจำเป็นต้องเช็คระยะหรือถ่ายน้ำมันเครื่องหรือไม่ผมขอตอบอย่างนี้ฮะน้ำมันเครื่องเองเมื่อเปิดฝาเติมเข้าไปในเครื่องยนต์แล้วมันจะมีการทำปฏิกิริยากับออกซิเจนและความชื้นของอากาศถึงแม้รถจะไม่ได้ใช้งานแต่เมื่อเวลาผ่านไปนานๆก็สามารถทำให้คุณภาพของน้ำมันเครื่องลดต่ำลงได้นะครับอาจทำให้เครื่องยนต์เกิดการสึกหรอได้ง่าย
และถ้ารถใช้งานเยอะแล้วไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยจะเป็นอะไรไหมครับ
เมื่อรถถึงระยะเวลาที่กำหนดถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วแล้วเราไม่ไปผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับสีดำเป็นน้ำมันเครื่องที่ผ่านการใช้งานแล้วส่วนสีเหลืองด้านนี้เป็นน้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเครื่องที่ผ่านการใช้งานแล้วจะมีเศษผงโลหะหรือเศษตะกอนผสมอยู่น้ำมันเครื่องพวกนี้มีหน้าที่หล่อลื่นชิ้นส่วนจะต้องหล่อลื่นชิ้นส่วนลูกสูบแบริ่งชาร์ปต่างๆถ้าเราไม่เปลี่ยนใหม่อาจทำให้ชิ้นส่วนพวกนี้สึกหรอได้เร็วขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วเราควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะทางที่กำหนดหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรตามคู่มือการใช้รถการสังเกตอาการรถในขณะขับขี่ตาดูหูฟังเสียงเครื่องยนต์เราผิดปกติหรือไม่หากเสียงเครื่องยนต์เราผิดปกติก็นำรถเข้าเช็คตามศูนย์บริการทั่วประเทศก่อนเดินทางนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบเรื่องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันไปแล้วนะครับใครมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่นี่แล้วก็อย่าเปลี่ยนใจไปจากศูนย์บริการ Isuzu นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือมาคอมเมนต์ข้อสงสัยเกี่ยวกับเครื่องยนต์ไว้ได้นะครับแล้วผมจะมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนกันแบบนี้ใน อี พี หน้าติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมช่างมารุตและรายการช่างสงสัยขอลาไปก่อนสวัสดีครับเติมน้ำเปล่าแทนน้ำหล่อเย็นก็ได้จริงไหม อี พี นี้เราไปดูกันครับ